อะไรนะฮะ
ทวนคำถามครับ
ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุดครับหนึ่ง
หนึ่งไม้
ซุปหน่อไม้เกือบถูกนะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตฮะ
อ่าเยอะมากเลยมีมากมาย
ทำไมโคคาโคล่าต้องใช้ C ใหญ่ครับหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สาม ถ้าเป็น C เล็กมันจะเป็นทูน่านะฮะ
เออ
ไม่ทันแล้วนะฮะ
ไม่ทันแล้วต่อไป
ท่านครับที่ไหนมีพระนอนมากที่สุดครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ที่วัดนะฮะเกือบถูกครับโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะ
เยอะมากเลยเรียกว่าทุกชั้น
ท่านต่อไปครับผมผลไม้อะไรเปลือกแข็งที่สุดในโลกครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เงาะเกือบถูกครับผลไม้กระป๋องนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ
เปลือกแข็งมาก
ม้าอะไรสีแดงครับ
หนึ่ง
สอง
สอง
มามาหมักลุกค่ะ
สามม้าหมากรุก
ม้าเขือเทศครับผิดนะฮะ
อ่าแดงแป๊ะเลยแหละ
ส่วนใดในร่างกายขึ้นต้นด้วยคอควาย
หนึ่ง
ตามด้วยวอแหวน
อ่ะ
ลงท้ายด้วยยอยักษ์และมีขนด้วยครับ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
ฮะ
คิ้วคิ้ว
คิ้วถูกครึ่งเดียวฮะคิ้วซ้ายนะ
เออ
ทำไมหน้าหนาวนกจากประเทศเมืองหนาวจึงบินมาเมืองไทยครับหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
หนาวเกือบถูกนะฮะ
พอไป
แต่จริงๆไม่ถูกเพราะว่าถ้ามันเดินมามันจะช้ามันเลยบินมานะฮะ
บินมาเรื่อยๆเวลาไวกว่าเยอะ
ผิดนะครับ พร้อมนะครับผม
พร้อมแล้ว
มดภาษาอังกฤษว่าไงครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามแอะ
แอนถูกต้องครับผมท่านต่อไปครับมดสามตัวภาษาอังกฤษเรียกว่าไงฮะ
พูดเพิ่งตอบถูก หนึ่งหนึ่ง
อะไรนะ
สี่อัน
T N ไม่ถูกนะครับเป็น N N N นะฮะ
อ่าพูดสามตัวพูดสามตัว
ผิดนะฮะ ลิงอะไรสีขาวครับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสามขโมย ลิงขโมย
ผิดครับลิงสองพองนะฮะผิดนะฮะ
อ่า มันมีแต่ดินสอพอง
ลิงสองพอง
ลิงสอพอง
บังอะไรมักจะอยู่ในห้างครับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
มังคลาพิเศษค่ะ
สาม
มังคลาพิเศษ
ผิดนะครับบังอะไรเรื่องฮะ
มังอะไรเนี่ย
ขนมปังปิ้งไหมกับผู้หญิงท้องเหมือนกันยังไงครับหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสามผู้หญิง
สาม สี่
ห้าเหมือนกันยังไง
ห้า ไม่ทันแล้วนะครับผม
เหมือนยังไง
เหมือนกันตรงที่เอาออกไม่ทัน
ก็เลยไม่อ่าอันต่อไป
ต่อไปผู้หญิงกับตู้เย็นมีอะไรพิเศษเหมือนกันครับหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สาม สี่ปั๊บฮะถอดปลั๊กอ่ะ
ไม่ถูกนะครับผมสามารถทำให้แข็งได้
ทำไม อ่าเออเออเออ
รางรถไฟกับรถไฟอะไรยาวกว่ากันครับหนึ่ง
ราง
สองถูกต้องครับผม
อ่าต่อไป
อ่าถามต่อจากข้อเมื่อกี้เอาอะไรไปวัดครับ
หนึ่งสองคนยาวครับ
หนึ่งสองสาม มาเอาปิ่นโตไปวัดนะฮะหมดเวลา โอเค
หมดแล้ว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 
เช็คคะแนนก่อนอยากดูคะแนนก่อนนะฮะ โอ้แม่เจ้าอันไหนครับหมายเลขหนึ่งอยู่ไหนฮะหมายเลขหนึ่ง
นี่
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหนึ่งด้วยนะครับไม่ได้ชนะครับผมขอบคุณด้วยนะฮะ
อะไร อันนี้ลงไปเลยเหรอ